ละลมเย็นเย็นตะเวน คอยเห็นซอยวอย อยู่เคียมท่า ฟ้าเป็นลันสัดซ้อน ตอนฟ้าสิเปลี่ยนสี จิบจับและกลางกี่เอื้องอวยขึ้นห้าง ดังว่าเป็นสัญญาว่ายามน้อยเย็นแล้ว เบาๆ เสียงคนแววผู้นอนนานอน และยืนเบิ่งลำชีไหล ขอฝากทุกข์กับแม่น้ำ โอ้ย ว่าไปแล้ว อยากไว้หลัง ไหลลงบาง โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา